เบิ่งมันเบิ่งมัน ดีใจหลายเอาเอาตีลังกาแล้ว แล้วก็ย่องคงเก่งคงเก่งเอา เอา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  ปาน เอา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  เอาไปกินไกลๆกันเอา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  โอ้ย เอาเอา เอาเอาเอาหมุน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  หมุน หมุนหมุนเอา <coughs> โอ้ย เบิ่ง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 มันเบิ่งมัน เบิ่งมัน มึงยำแน่เอ้ย โอ้โหขาบลึดขาบลึดอย่างเดียว เบิ่งมันเบิ่งมัน บ่ทันพ่อหาวิ เบิดเหรออ๋อ อ๋อสันเปียกกล้วยวะ เอาเอาเอาเปียกกล้วยกับสันบัดนี้เอาเปียกกล้วยก็กินบัดนี้เอา เอา เอาสิใส่ฮอดแกนข้าวโพดเลยเอา เบิดแล้วไปเบิ่งบักนั่นบัด เลี้ยวบักหนึ่ง บักนี่ผู้ดี บักนั่นตะกะ เอ้อ แหมกล้วยก็เปียกก็กินมันคักบ่บัด เดี๋ยวกูถือเลขรางวัลที่หนึ่งไป จัดไก่ย่างห้าดาวให้จักโตอยู่ อดกินไปก่อนมั้งอะ